สวัสดีครับทุกคนอ้าวเปิดมาเลยเหรอโอเคมา อยากเจอคนโหดมานานแล้วไม่รู้ว่าคนนี้จะมาแบบว่าถล่มแชมป์เอ่อได้หรือเปล่า จะมาถล่มแชมป์แบบว่าไร้พ่ายได้หรือเปล่า โอ้ยลูกนี้นะนะนี่นะ ติสะบัดไว้ มันติสะบัดไม่ได้ ทีบเลยทีบเลย เตะอุ้ยตรงนี้ยับเข้า กระจับเหรอยับเข้ากระอุ้ยเมื่อกี้ศอกไปแต่ว่าไม่ ไม่โดนอุ้ยอยู่นี้โดนน่ะแล้วจังหวะนี้โดนอก โอ้โหทำลายจังหวะได้ดีมากครับ โอ้ยตรงนี้ครับมานะทีบไปเกินทีบไปเกิน อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตเอายับมายับนะยับนะแล้วต่อยไปดิเฮีย อุ้ยอุ้ยตรงนี้แล้วนะ เรายับเข้าหน้ามาแล้วต่อยเลยต่อยไปเข้าหน้าเข้าหน้าแล้วยับโอ้โหตรงนี้ เข้าหน้าต่อยเข้าหน้า นักมวยจากไทย แชมป์ไม่เคยไร้พ่าย เอ้ยไม่ใช่แชมป์ไร้พ่าย จริงๆมันไม่มีแชมป์หรอกครับในเกมเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวตามมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดีเอาดีเอาดีโอ้โหลูกนี้กดหัวไป หัวซีเลยหัวซีเลย ปั๊บโอ้โห นี่เราโดนต่อยเข้าหน้าไปแล้วโอ้โหลูกนี้ครับ อัปเปิลคัตมาที่เอว แล้วปักแล้วปังโอ้โหลูกนี้ครับขึ้นก้านคอแต่ว่าไม่ ไม่รู้สึกอะไรสักอย่างครับผม อะไรนะลูกนี้เตะไปเตะอุ้ยลูกนี้ไม่โดนอกครับ ถ้าโดนอกนี่ถึงหลับถึงถึงน็อกได้นะน็อกได้เลยนะถ้าโดนอกอะ ถ้าโดนอกหลับได้เลยนะ อู้ลูกนี้หัวหาย ตายแล้วตายแล้วหัวหาย เอ้ยอะไอ้ยา ปัก ปักมาปังโอ้โหลูกนี้กระเด็นเลยฮะแรงจัดเลย แรงจัดประหลัดลาออก อุ้ยจ้าโอ้โหลูกนี้มาแล้วเตะกระจับไป ลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ครับโดนเต็มเต็มครับ แชมป์ไรพ่ายก็โดนได้เหมือนกัน นั่นเตะโอ้โหลูกนี้ ต่อยไปดิต่อยไปดิ โอ้โหลูกนี้ครับ เซเลยลูกนี้เซเลย นี่ไงเข้าออกไปแล้วโอ้โหเขาม้วนเขาม้วน เขาม้วนใส่เขาม้วนใส่แล้วเตะไป เตะไปอืมนี่มานะ เขาวิ่งเข้ามาบาทาลูกพักเป็นไงล่ะเตะไปดิโอ้โห บาทาลูกพักไปไป บาทาลูกพักอุ้ยพัก นี่ไงหาแล้วนะ ยับไม่ได้เลยลูกนี้โดนเต็มๆฮะ เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะว่ามันเป็นยังไง แต่เขาได้แต่เขาแบบ น็อกผมได้แล้วครับผมเพราะว่าฉากที่ผมคอเคสมานะ นี่ไงบาทาลูกพักไปเข้าที่อกนะ อุ้ยตรงนี้นะนะบาทาลูกพัก เนี่ยอะไรนะ โอ้โหลูกนี้ก็ล่วงครับจับกดแล้วไม่ได้โอ้โหมันเป็นข้างหลังไงมันเป็นข้างหลังไง อืมนะนะ อุ้ยอุ้ย อ่าแล้ว ดูเชิงก่อน เชิงแล้วมาไง ไงแล้วปัก โอ้โหลูกนี้ครับ อีกแล้วมันเป็นดินไปตั้งเยอะ อือหือแล้วนะ นี่ไงแล้วชกไปได้ อ่ะนะแล้วชก ชกอือหือชกเข้าลำตัวแล้วไอ้ พุ่งเข้ามาใส่แล้วก็โดน เข้าที่คอจน หายนะฮะตรงนี้โอ้โหลุกยังไม่ทันลุกเลยร่วงแล้ว สะเพสมเพชจริงๆเลย ลูกนี้ไงอ่ะแล้วนี่ไงเอาแล้วนี่ ดีวดีวดีลูกนี้อ่ามามามา footwork นะ footwork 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 นะ footwork นะอุ้ยตรงนี้นะดูนะดูนะ ดูนะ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 นี่ไงดูลูกนี้มาแล้วเย็บเข้าหน้านะ เย็บนะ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 แล้วทนถีบไหม อ่า ทนไหมทนทนทน ยังทนได้ยังทนได้นี่ไงโดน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 ดิ ดิโดนไปดิโดนเข้าอกไปดิ เข้าออกไปโดนเข้าออกไป นี่ไงโดนโอ้โหเต็มหัวเลย ซ้ำยำยำ ยำยำระยำระยำต้องเอาให้ยำเลย ระยำระยำเลยฮะโฆษณาอีกแล้ว โห แบบระยำระยำเลยอยากอยากยำอยากยำ อ่าครับผมแชมป์ไร้พ่ายยังไม่เคยแพ้ใครเป็นเดอะโกสเลยนะ มาดูซิว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่า จะชนะเราหรือเปล่า ว่าจะผ่านมาเยอะได้โอ้โหตรงนี้นะโดนไปดิโดนไปดิ อีรันม้วนแผ่นดินไปโดนตบหน้าไปเนาะ นะนะลูกนี้นะ เตะน่องขาไปเตะน่องไป ลูกนี้แล้วนะ เอ้าลูกนี้ครับโดนเตะอัดไป เตะอัดไปลูกนี้เข้าแขน ว้าวว้าว โดนเนาะโดนเนาะแล้วนะอุ้ยโดนถีบแต่ไม่เป็นไรโดนถีบไม่เป็นไร อุ้ยลูกนี้นะ อุ้ย นี่ไงดันเข้าอ่ะมาดิโจยลูกนี้นะ ถ้าต่อยมาก็สวนน่ะ นี่ไงต่อยสวนนะเนี่ยโอ้โห เล่นนะเขาเล่นนะเขาเล่นเป็นนะเขาเป็นนะเขาเป็นนะเอ้านี่ล่วงเหรอล่วงเหรอฮะล่วงเหรอฮะล่วงเหรอ โดนระยำไปโดนระยำไปโดนระยำระยำระยำโอ้โห โดนยำครับผมโดนยำอ่ะ มีโดนยำแล้วโอ้โหลูกนี้ ยำ ยำแล้วซ้ำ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 ปุยปุยยำโอ้โหลูกนี้ เขาจะซ้ำผมก็มันไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำเหรอไม่ซ้ำเหรอ ฮะเย็บนะเย็บนะอย่าเข้ามานะเย็บนะเย็บนะ ลูกนี้บาทาลูกพักเลยมาแล้วนี่ มาเลย มาเลย เลยแล้วปักโอ้โหลูกนี้ต่อยเข้าหัวเต็มเต็มรถเซเลย มาแล้วนะลูกนี้นะ โอ้โหลูกนี้ครับ เต็มเต็ม ซ้ำด้วยโอ้โห ซ้ำ โอ้ดิ ตั้มโอ้โหเข้ามาทาลูกพักเต็มเต็ม อุ้ยลูกนี้นะเสียแสกหน้าไปนิดเดียว เอาย่าลูกนี้กอดคอเลย มาแล้วนะมาแล้วนะลูกนี้โอ้โหกอดกอดกอด เกมนี้ไม่มีกอดนะครับผมถ้าจะกอดก็คือการดันเขาเอานะ อุ้ยลูกนี้ติดมุมผมติดมุมนะ เอาดิเอาเด้เอาดิ มาเด้โหลูกนี้ อัปเปิลคัตไปมามา ทุบโอ้โหลูกนี้ทุบเข้า โอ้เต็มเต็มเลยนะ โอ้โหลูกนี้มาแล้ว หมุนเหรอหมุนเหรอโอ้โหลูกนี้โดนเข้าเต็มเต็มหน้าอกเลยฮะ โอ้โหลูกนี้อ้าวโห ยังกาดทันนะยังกาดอยู่โอ้โห บาทาลูกพักอือหือลูกนี้งัดเข่าใส่ แต่ล่วงเลย โอ้ เขาจะตีผมได้ไหม โอ้ลูกนี้เขาจับผมล่วงเลยนะ เขาจับผมล่วงเลยนะอุ้ยตรงนี้เสียวเสียว ตั้มหูลูกนี้อุตส่าห์เตะสะบัดแต่เขาเตะคืน จะสะบัดสักหน่อยหูย มวยไม่มีทรงทั้งคู่นะครับผม บอกเลยต่อยในนี้ดูว่าผมเก่งแต่ว่าถ้าไปต่อยจริงต่อยกับเขาไม่ได้หรอกนะครับผม อ๋อมาแล้วนี่ไงเตะออกไปโอ้โหอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ย อันนี้คือการต่อย เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผมกติกา เอ็ม เอ็ม เอ หืม เอาเป็นเป้าให้เขาล่อนะครับผม เป้าให้เขาล่อเป้าให้เขาล่อเอาเป้าให้เขาล่ออะไรล่ะเป้าให้เขาล่ออะไรล่ะอุ๊ยยับออกก่อนมาแล้วลูกนี้โดนโดนใส่มา แอบมาแอบมาอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอุ้ยลูกนี้ เขาใส่รองเท้าเตะมาเตะมาต่อยมวยนะ เตะมวย โอ้ยลูกนี้โอ้โหงัดนะงัดนะเขางัดนะลูกลูกนี้ครับโดนมา โอ้โห เอาลูกนี้ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาเอาลูกนี้เอาจ้อยลูกนี้นะโดนเต็มเต็ม ไอ้เจ้าลูกนี้โดนโอ้โหเจ้านี้หลบ footwork มาได้ เจ้านี้หลบ footwork มาเจ้านี้หลบ footwork มา footwork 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 นี่ไง footwork โอ้โห พื้นที่ไม่พอพื้นที่ไม่พอมีมันถอยยาวเลยนั่น ถ้าเขาจะเตะก็ถอยเอานะก็หลบเอานะครับ นี่ไงแล้วอุ้ยตรงนี้นะ มานะมานะอุ้ยเขาบุกเขาบุกใส่เขาบุกใส่แบบนี้หลบไปได้ อ่าอ่าอุ้ยดูนี้หลบก่อน หลบก่อนหลบปั๊มนี่ไง หนีก่อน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 เอาเอาชกพลาดอุ้ยเดี๋ยวนี้จะเย็บออกสักหน่อยไม่เป็นไร เย็บออกไม่ได้อะ โอ้โหลูกนี้สะดุดตีนเลย แล้วไอ้เตะหัว เตะดิเตะดิ อุ้ยเอาเด้เอาเด้เอาเด้ โอ้โหลูกนี้เตะหลังคอแต่มันก็จบแมตช์แล้วนะครับผม บอกเลยไร้พ่ายมาสิบกว่านัดแล้ว สิบครั้งที่ยังไม่มีใครชนะผมได้ โอ้โหลูกนี้โอ้โหล้มได้ยี่แปดแล้วเขา อ้าวเอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอฮะ ไม่รู้จักซะแล้วไม่รู้จักซะแล้ว ไม่รู้จักไปเวไม่รู้จักแล้วไปเวไม่รู้จักแล้วมา เด้ มาซ้ำด้วยซ้ำซ้ำซ้ำย่ำย่ำย่ำให้แหลกย่ำให้แหลก ย่ำให้แหลก มาเด้ อุ้ยอุ้ยตรงนี้นะเข้ามาซ้ำเลย อุ้ยตรงนี้ถอยมาโอเคได้อยู่ อย่าฮะจีจีจี โอเคกาดก่อนกาดก่อนกาดก่อน โดนเต็มโอ้โหตรงนี้ เท้าหลุดเลยฮะ ตรงนี้โดนตรงกล้ามแขนผมนะเขาเตะใส่กล้ามแขนผม ดีนะผมเป็นการเหวี่ยงเตะครับ โว้มาแล้วนะโอ้โห จัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะเรา footwork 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 อ่าอย่าบอกอุ้ยดูนี้นะโอ้มาแล้ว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 นี่นี่นี่อุ้ยโดนโดนล่อโดนล่อ เอาแล้วจังหวะนี้ล่อเป้าเหรอฮะล่อเป้าเหรอ ลุกเออเอาเข้ามุมไม่ได้ วู้ไอเอ้ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องพูด ทีนี้เข้ามุมกันนะเธอโดนล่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 อเอาเปลี่ยนไปเข้ามุมแทนแล้วเหรอฮะ อุ้ยตรงนี้เฉียดหน้านิดเดียว อ้าวเอ้ยเอาได้ เอาอุ้ยลูกนี้ชิดเลยโอ้โห กระเด็นเลยลูกนี้ กระเด็นกระดอนกันทีเดียว มานะเอ๊ วู้ นี้วู้ นี้โอเค แล้วอุ้ยล่วงเลยลูกนี้ เบียดจนล้มอ่ะเบียดจนล้มอ่ะเออ ไม่ยอมหรอกไม่ยอมโอ้โห ไม่ยอมง่ายๆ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 นะตามมา ไอ้ยาอุ้ยลูกนี้โดน นะ โอ้ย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 ลูกนี้โอ้โหเลี้ยงกาดทัน ไม่งั้นโดนหัวเต็มๆอุ้ยลูกนี้นะโดนนะอะไรตูม มาละตูมเลยนะมาละตูมเลยนะ นี่จ้อยมาโดนเอ้ยโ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 อ้ยลูกนี้โดนเข้าที่กาด กาดเปิดเลยเมื่อกี้กาดเปิดเลย เมื่อกี้กาดเปิดนะครับผม โอ้ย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 ลูกนี้โดนโดนโดน เอาลูกนี้ถีบไปก่อนมาแล้วดิเอาดิเอาดิโอ้โหลูกนี้แล้วนะโอ้ยเมื่อกี้ ยังกาดให้ทันนะ เมื่อกี้สะดุดขากันนะครับผม อ้าวโดนโดนถีบไปอืม นอนแอ่งแมงเลยฮะ ลูกนี้โดนเต็มเลยโอ้โห มาแล้วนะครับผม อ้าวมาแล้วลูกนี้ทีบโอ้ใครเข้าไปก่อน จำโอ้โหลูกนี้มาแล้วนะ ใจโอ้โห ลูกนี้โดนเต็มเต็มอ่ะ เต็มเต็มอ่ะอุ้ยเนี่ย โอ้โอ้ทุกคน กดอย่างเดียวครับโอ้ยโดนเต็มเต็ม
เอา หมอนมาให้หน่อยลูกปวดหัว
ได้ครับ ดีโดนต่อยไปต่อยไป โอ้ลูกนี้สะดุดขาตัวเอง ฮ่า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 มาแล้วนะ โอ้ยโดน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 นะโดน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  โดนโดนโดน โดนแน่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  โดนแน่ โดนแน่ นี่โหโดนเต็มเต็มหัวเลยฮะ ตรงนี้มานะ นี่ตรงนี้ถอยก่อนถอยก่อน เตะมา อย่าเข้ามานะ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 โอ้โห ทีบอกไม่ได้ เฮ้ยอะไรตรงนี้นะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะโดนเย็บนะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะทีบอกก่อนโอเคล้มไป ซ้ำสิซ้ำซ้ำซ้ำ เอาซ้ำอย่างเดียวนี่ไง โอ้โหลูกนี้ปิ้นเลยฮะ เห็นธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ฝีมือไม่ธรรมดานะครับผม มาครับผมแมตช์นี้มาสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะลงคลิปแล้วนะครับไม่ใช่ปิดคลิปอืมนะครับผม ลงคลิปกับปิดคลิปมันคนละอย่างกัน
พ่อล้างแอร์อย่าเพิ่งเปิดแอร์นะ
ครับ พ่อปิดเบเกอร์อยู่ น่ามาครับผมเจอกับพี่เป็ดนะครับผมเพราะว่าผมมีเป็ดอยู่บนหัว อ่านะ เอาวัดตับโอ้โหลูกนี้เต็มเต็มเลยนะแต่ว่ามันไม่โดนไม่โดนโอ้ยลูกนี้โอ้ยมามามาถอยก่อน อย่าเข้ามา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  อย่าเข้ามานะ แยบนะแยบนะเข้ามาแยบนะ เข้ามาแยบนะเข้ามาแยบนะเข้ามาแยบนะเข้ามาถีบด้วยเข้ามาถีบนะเข้ามาถีบนะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่ามาเตะนะโอ้โหลูกนี้ โดนต่อยโอ้โห ลูกนี้เขาแก้ทางได้เขาแก้ทางได้ เมื่อกี้เขาต่อยโอ้ย นี่ไงเต็มคาราเบลไปเลย เอาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโดนแก้ทางโดนแก้ทาง โดนแก้ทางไปเลยโอ้ลูกนี้เต็มหัวเลย มานะอย่าอย่าเข้ามาอุ้ยลูกนี้โดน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 ลูกนี้โดน เอาซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำไม่มีไม่มีกฎกติกาคือ เอ็ม เอ็ม เอ โยนเต็ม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 เจ้าลูกนี้โดนเต็มหน้าเลย เมื่อกี้กาดเปิดแล้วมันโดนเต็มหน้าเลยฮะ ไม่ใช่เมื่อกี้มันมันมันกาดมันแบบว่ามันตกครับผม จริงๆกาดมันแบบมันมันมันไม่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 อยู่บนหัวเลยนะ ดูย่ามาแล้วโอ้ โอ้โหโอ้โหมาแล้วนะ
เพชรทำไมเสียงเพลงเข้าอยู่นะคลิปหนูไม่ติดเหรอลูก
จะล้มเมื่อกี้ โอเคครับผมฮะ
คลิปหนูไม่ติดแดงติดเหลืองเหรอหนูได้ไปดูหลังบ้านบ้างเปล่า
ไม่นะครับ
เสียงเพลงพ่อเข้าอยู่นะ
อืมโอเคเดี๋ยวปิดคลิป มาครับผมมาต่อนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเต็มๆมาโดนเหรอ เจอครับพี่น้องอยากเจอคนเก่งครับผมมานานแล้ว ยังไม่เจอเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจังหวะนี้โดนนะ นะเอ้าจังหวะนี้ เอ้าจะเตะหัวเหรอจะเตะเหรอโอ้โหลูกนี้โดนเต็มเต็ม อ๋อลูกนี้นะตับหมู ลูกนี้ก็เต็มเต็มนะ แก้ทางได้แก้ทางได้เออ ตินะเข้ามาตินะ ถีบแล้ว เข้าอย่าเข้าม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 า โดนถีบนะโดนถีบนะโดนถีบนะเข้ามาแยบนะ อย่าเข้ามาโอ้โหลูกนี้โอ้โหเต็มเต็มหัว แล้วนะโอ้โหลูกนี้เตะไว้ อือหือ มามาอุ้ยอุ้ย โดนเต็มเต็ม เต็มเต็มเลยอู้ อู้ อู้มาแล้วนะ เรียบร้อยครับ กระเด็นนี่ซ้ำด้วยเป็นไง ที เอ็ม เอ ครับผม เอาตรงนี้เตะหัวกระจายโอ้โห มาไม่คิวหัวหายแล้ว นะเออซัดไปอย่าเข้ามา เข้ามาถีบนะ เตะนะอย่าเข้ามา เนี่ยผมเวลาหนีเวลาหนี นี่ไงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ออกไปอย่าเข้ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอ้าวชอบยุ่งเหรอชอบยุ่งเหรอชอบยุ่งเหรอ หืมชอบยุ่งเหรอซ้ำไปซ้ำโดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้ำ โดนซ้ำว้าวเอ้า อุ้ยหัวหายลืม อือหือนะ มาแล้วไอ้
เอายาดมให้แม่หน่อยลูก
ซ้ำต่อ ไม่มีความปราณีเลย ล้มปุ๊บซ้ำอย่างเดียว โอ้โห ไปจับไปอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อู้ลูกนี้เกือบโดน มาแล้วยับไป อย่าเข้ามานะ อัปเปิลคัทไปดิ ทุบไปดิ อุ้ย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 เอสเอส ตับอุ้ยไปโดน อุ้ยอุ้ย มานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา นี่ก็เลยเอาการไปก่อนเอาแล้ว ก็เลยดัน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  ดัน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  เขาหนีเขาหนีเหรอฮะหนีเหรอ ฮะหนีเหรอ หนีเหรอดิดิอย่ามาอย่าเข้ามาอุ้ยโดนเตะขา ว้าวหนีดิ อุ้ยดูนี่ โอ้ โอ้ติดกำแพงนี่หว่า ยูวิน วินยูวิน อ๋อครับผม